โอนได้หมดดิ
บอกว่าบ่หยังครับเดี๋ยวคุยกับของ
ฟังกันเจ้าของโอน
หนูเนื้อนะครับ นี่ครับ
อ้าวโอนแบบผ่อนไงนะโอนเนาะ
นี่ครับแน่นๆโล 2โลครับตัวหนึ่ง
ได้แล้วบอก
ตัวไซส์2โล
ไปแล้วพี่
ฮะ
ไปละ
นี่ครับไซส์2โลนะหนูเนื้อฮะ นี่ครับ
ฮัลโหล
มาครับพี่วิทย์ครับวันนี้
79 โล
ครับวันนี้ผมจับหนูเนื้อมานะครับไซส์1กิโลโล1โล2นะครับ9ขีดนะฮะไซส์นี้ครับ นี่นะครับหนูเนื้อเข้าฟาร์มครับวันนี้ เราจับอาบน้ำไว้ เพื่อกัน ตัวผู้ตัวเมียหรือตัว ไม่ใช่บ่อรวมกัดกันนะฮะนี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับหนูเนื้อครับไซส์1กิโลโล8โล2มีครับนี่ครับ1กิโลขึ้นไปนะครับโล8โล2ฮะ นี่ครับ ประมาณ60ตัวครับ ประมาณนะประมาณแต่ อยู่นี่70โล ไซส์70โลนะฮะ มาเนี่ยครับชุดหนึ่งฮะ นี่ครับไซส์นี้ใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ นี่ครับหนูเนื้อนะครับมาเลยครับ สนใจทักเข้ามาได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยกับหนูเนื้อกันจะพักนะฮะ นี่ครับ